สวัสดีครับกลับมาพบการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกฟุตบอลไทยในค่ำคืนนี้นะครับมีฟาดแข่งกันทั้งหมด 4 คู่นะครับแต่ว่าเราคัดเน้นมาวิเคราะห์วิจารณ์กัน 2 คู่ โดยเกมคู่แรกที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับเป็นเกมระหว่างสุพรรณบุรี FC นะครับพบกับทางเมืองทองยูไนเต็ดครับสุพรรณบุรี FC ก็ต้องบอกว่าผลงานล่าสุดของพวกเขาไม่ดีเลยนะครับเมื่อชนะไปเพียงแค่เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดนอกนั้น ก็แพ้ไปทั้งหมดเลยนะครับความพร้อมในเกมนี้อาเดบาโยกาเดโบนะครับสถานการณ์ของทีมอยู่ในโซนสีแดงนะครับอันดับ 14 24 เกมมีอยู่ 25 แต้มเท่านั้นนะครับแล้วก็มีคะแนนตามหลังโซนปลอดภัยอย่างพีทีประจวบอยู่ 2 แต้มเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษ ความพร้อมหมดสิทธิ์ใช้งานของพชรพลอินทนีนะครับกองกลางตัวรับที่ยืมตัวมาจากเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็รัชนาถอรัญญไพโรจน์กองกลางตัวสำคัญนะครับที่ติดโทษแบนนะครับขณะที่ขุมกำลังอื่นๆยังอยู่กันครบครับแนวรับมีณัฐพลมาลาพันธ์เป็นตัว key man สำคัญเหมือนเดิมนะครับขณะที่ผู้รักษาประตูยังคงเป็นสหวิทย์ขำเปี่ยมนะครับเพราะว่าแพทริกเดโต้เดบีการบาดเจ็บรบกวนนั่นเองนะครับแดนกลางก็มีลอนซมี่คาราบูเอนะครับคอยบัญชาเกมรุกนะครับส่วนแนวรุกวางวิลเลียมเอลิเก้แล้วก็ทางดานิโลอัลเวสไล่ล่าตะข่ายครับ ข้ามไปที่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเกมนี้พวกเขาก็ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่คึกสุดขีดนะครับหลังจากเกมที่ผ่านมาชนะโปลิศเทโร FC มา 2-0 นะครับทำให้ 5 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็ชนะ 2 แล้วก็เสมอ 2 นัด แล้วก็มีลุ้นนะครับที่จะขึ้นไปอยู่อันดับ 3 ของตารางคะแนนเลยนะครับหากชนะเกมนี้แล้วก็ลีโอเชียงรายไม่สามารถเอาชนะทรูแบงค็อกยูไนเต็ดหรือว่าเก็บแต้มจากทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้นะครับความพร้อมเกมนี้มาริโอยูลอฟกี้นะครับกุนซือของทีมจะไม่สามารถใช้งานของสุพรยศนะครับผู้รักษาประตูที่โดนใบแดงไล่ออกจากสนามในเกมล่าสุดนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าผู้รักษาประตูของเมืองทองไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าพีรพงษ์เรือนนินผู้รักษาประตูมือ 2 ก็พร้อม standby อยู่แล้วนะครับเพราะว่าฝีไม้ลายมือก็ไม่แตกต่างกันครับนอกจากนี้ก็ยังคงต้องรอเช็คความฟิตของเยสเปอร์นีโฮมนะครับกองหลังว่า จะพร้อมลงสนามนัดนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าขุมกำลังอื่นๆไม่ว่าจะเป็นลูคัสโฮชาพร้อมเป็น key man สำคัญอยู่แล้วนะครับแดนกลางถือว่าปึกเลยนะครับวีเทปป้อมพันธ์พิชาอุทาแล้วก็ทางทีพลย่อเย้ยพร้อมออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงนะครับส่วนแนวรุกมีทั้งซาดอร์มีซาเยฟวิลเลียมพ็อปแล้วก็เฮนรี่อาร์ดิเย่นะครับที่ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ความน่าจะเป็นของเกมนี้ต้องบอกว่าสุพรรณบุรี FC อยู่ในสภาพที่หลังพิงฝา แล้วก็ต้องการที่จะคว้า 3 แต้มทำให้เกมนี้พวกเขาต้องเล่นเกมรุกเยอะเป็นพิเศษนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเมืองทองเด็ดตอนนี้ต้องบอกว่าคึกแล้วก็ขุมกำลังของพวกเขาค่อนข้างที่จะปึกนะครับแล้วก็โมเมนตัมของพวกเขาเริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญแนวรุกทั้งวิลเลียมพ็อปแล้วก็วิลเลียมทางเฮนรี่อานิเย่นะครับฟอร์มการเล่นกำลังดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเชื่อว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้เมืองทองเด็ดบุกไปเอาชนะสุพรรณบุรี FC แล้วก็เก็บ 3 แต้มได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับแม้จะเป็นงานที่ยากหน่อยแต่ว่าเชื่อว่าสุพรรณบุรีคงต้านเมืองทองไม่ไหวนะครับเกมนี้วางไปที่ทางเมืองทองเด็ดได้ลุ้นยาวๆเลยครับคู่นี้ติดดาวไว้เลยนะครับเชียร์เมืองทองสดใสแน่นอนนะครับข้ามไปที่อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ครับระหว่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับ ของทาง ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับความพร้อมทั้ง 2 ทีมนะครับไปเริ่มกันที่ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดฟอร์มการเล่นไม่ดีเลยนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนโค้ชเป็นอเรโดวิทมาเรียบร้อยแล้วครับแต่ฟอร์มก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับล่าสุดแพ้ให้กับทาง ชลบุรี FC ตกรอบฟุตบอลรีโวลีกครับเรียบร้อยแล้วนะครับความน่าจะเป็นแล้วก็ความพร้อมของทีมเกมนี้นะครับก็น่าจะได้ไมเคิลฟอร์เคสกาผู้รักษาประตูฟิตกลับมาลงเฝ้าเสาอีกครั้งนะครับส่วนแนวรับอยู่กันครบเลยครับมานูเอลทอมเบียเอเวอร์ตันกอนคาเวสรวมถึงสุพันธ์ทองส่งนะครับแต่เชื่อว่าวิทมาน่าจะเลือกจัดทัพในระบบกองหลัง 4 คนนะครับทำให้ทางมานูเอลทอมเบียแล้วก็เอเวอร์ตันน่าจะลงจับคู่กันนะครับส่วนแดนกลางที่พันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้าอนันต์รวมไปถึงวิสรุตอิมอุระออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับส่วน 3 แนวรุกมีทั้งแอนโทนีคาร์เตอร์นะครับกองหน้าเลือดออสซี่บ้านเดียวกันกับวิทมานะครับเป็นหัวหอกตัวเป้าโดยบีเฮปตี้แฟร์นันเดสและก็วันเดอร์หลุยคอยเป็นตัวสนับสนุนนะครับข้ามไปที่ทางลีโอเชียงรายยูไนเต็ดฟอร์มการเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโอ้ต้องบอกว่า 5 เกมหลังสุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับชนะ 2 แล้วก็เสมอ 2 นัดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับฟอร์มการเล่นในเกมเยือนของพวกเขาฤดูกาลนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวความพร้อมเกมนี้เออร์เมสันเปเรราครับไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับแถมจะได้ศิโรจน์ฉัตรทองนะครับกองหน้า ร่างยักษ์นะครับกลับมาลงช่วยทีมหลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ยไม่ลงสนามในศึกบอลลีโวลีกครับนะครับเพราะว่าติดสัญญายืมตัวจาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับขณะที่ทางแนวรับนะครับมีทั้งบรีเดอร์เอริเก้เป็น key man สำคัญเหมือนเดิมนะครับนอกนั้นก็จะมีทางราวุธอินแป้น ธนศักดิ์ศรีใสนะครับฝั่งขวาเป็นทางวสันต์พรหมแสนแล้วก็ซ้ายเป็นสารการถิ่นจอมหรือว่าสุริยาสิงห์มุ้ยนะครับส่วนแดนกลางต้องรอเช็คความฟิตของพิธิวัฒน์แต่คาดว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับน่าจะลงสนามทำเกมร่วมกับศิวกรเตียตระกูลครับส่วนแนวรุกมีทั้งฟิลิเป้อโมริมฟอร์มการเล่นกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เกตเทอร์ซันครับความน่าจะเป็นของเกมนี้แม้ว่าฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเนี่ยจะแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ด5เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฟอร์มการเล่น drop ลงไปเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าเกมนี้พวกเขาได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็เพิ่งมีการเปลี่ยนโค้ชแม้ว่าวิทมาจะพาทีมแพ้ในเกมแรกในการคุมทีมเจอกับชลบุรี FC แต่ว่าเกมนี้พวกเขาต้องการสร้างแรงกระตุ้นขึ้นมานะครับเพราะว่าเกมนี้มีความสำคัญมากๆหากพวกเขาสะดุดอีกโอกาสที่จะหลุดวงโคจรไม่ได้รองแชมป์เนี่ยก็มีสูงนะครับขณะที่ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแม้ว่าเกมเยือนของพวกเขาจะดีมากๆแล้วก็มีสถิติการเล่นที่สนามทรูสเตเดียมค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าเกมนี้นะครับทาง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเขาต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับยังเชื่อว่ากึ๋นแล้วก็การวางแผนของวิทมานะครับน่าจะมีที่เด็ดมากพอนะครับทำให้ทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดปลดล็อกนะครับเอาชนะทางลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็เก็บ3แต้มสำคัญในเกมนี้ไปได้นะครับวันนี้ฝากให้เชียร์ไว้2ทีมติดดาวไว้ที่เมืองทองแล้วก็ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับส่วนทีมอื่นๆนะครับหาก ใครจะเลือกเชียร์วันนี้นะครับคู่ระหว่างโปลิศเทโร FC กับขอนแก่นยูไนเต็ดผมชี้เป้าไปที่ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับวันนี้ดีพอถึงบุกชนะได้เลยนะครับส่วนอีก 1 ทีมนะครับผมวางไปที่พีทีประจวบนะครับก็ต้องบอกว่าพีทีประจวบฟอร์มการเล่นดีเรื่อยๆนะครับไม่น่าจะแพ้เกมนี้นะครับเผลอๆเอาชนะได้ด้วยนะครับ4ทีมวันนี้เมืองทองทรูแบงค็อกยูไนเต็ดขอนแก่นยูไนเต็ดแล้วก็พีทีประจวบครับติดดาวไว้ 1 คู่นะครับสำหรับใครเลือกเชียร์ผมเลือกติดดาวไปที่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลแบบนี้นะครับ